อ่ะ ทำอะไรวันอะไร วันนี้วันพระหรือไงทำบ้าง วันอาทิตย์ก็ไม่ใช่ วันพระก็ไม่ใช่ มาถามทำวัด
หลงวันบ่ครับ เมาโพด
วันนี้พาทำทางนะ ทำทาง ทำทาง ไม่ได้ไลฟ์สดหรอกนี่ แต่ถ่ายวิดีโอเอาไว้ลงอีกทีหนึ่ง โอ้ย อย่าโชว์หุ่นอ้วนมาก เต็มหน้าจอเลยเน้นกัด
เผื่อจะมีสาวๆ เขาขอเฟซผมครับ
เขาขอไปอะไร เขาขอไปถอดเอาไขมันหรือไง
เขาคงชอบหุ่นแบบนี้ก่อน ครับ ตายครับ
ดึงกระบะปูนอ่ะ ดึงยาวมานี่เลย ดึงออกมาจากห้องนั่นอ่ะ ดึงออกมาทั้งหมดเลย ตักไปหมดหรือยังล่ะ ดึงออกมาเลย น้ำมันไหลใส่ต้นนั้นมันก็ไม่แห้งสักทีสิ กระบะนู่นด้วยนู่น มาถึงนี่นะ เดิน เนี่ย เอานี่ ตรงนี้แหละ นะ ทับไม้กวาดไม้เกตอีก
เอ้ ผมทำได้ เอ้
นับมื้อคือผีบ้าขึ้นมื้อเจ้า
เอาไปไหน ฮะ
ไปใช้ ไปใช้ ไปใช้นะ
บอส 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 ไปกัน ห่วย ยกมาให้แล้วก็ยังบนมา มั่ว บอกมั่วสามสี่คน หลังของผมยังไง ลง ปัญญาอ่อน
อย่าอ่อน
เทหมดนะ นั่น นั่น นั่น
ทำยังไงอะ ก็มันลงตรงนี้ไปแล้ว
ใช้กำลังในการอ่านนะ
เอาแล้วจะไปดึงออกทำไม เขาบอกให้สับ เขาบอกให้สับ เอา สับเลย ไปขุดลงอยู่เนาะ เออ แต่เยอะ โอ้โห แล้วน้ำใส่ทรายทำไม
ซ้าย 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 เดี๋ยวจะไป เอาไป เอ๊ะ ไอ้คนนี้ลงไปทางนี้ไหม
จะเอง ไม่ได้ไลฟ์
อันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวมันเกิดโผล่นะ จับตัวปะทะปรมาไหม
รู้แล้วไม่ต้องจับ เองวาทะปรมาใช่ไหม พี่มีแต่บัคลิบะ
นี่เนี่ย แต่สัมภาษณ์กับเขานะ นี่ไม่เหมือนใช้ทำงานเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณโยม
สวัสดีครับ ปัทปรมะนะครับ
เอ้า เฮ้ย มันไม่เหมาะนะเว้ย เฮ้ย คนดูเยอะนะ เฮ้ย
ไม่ใช่ไลฟ์สด
ติดต่อมาไปลงนะ
แล้วพี่ก็ยืนอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็
ยืนดูแต่กูไม่มีเสียง
โอ้โหเว้ย พวกมึงเตะบัตรไหน
ไม่มีคนขึ้นต้นด้วยกอไก่แล้ว ยกเว้นกัปตัน นี่เวลาโคตรโคตรโลก เอาตังค์
เอาหินมาใส่เนี่ย รถหนึ่งก่อนเร็ว อัดลงไปในนี้รถหนึ่งก่อน มันลึกเกิน
ไม่ได้ลงไปก่อน
งานอยู่ งานอยู่
ล้างหิน ล้างหิน ตัวพี่เด็กก็ว่า แล้วหินแล้วหิน
ลงตายอยู่ว่า ว่าหินเลย
ไปเลย ปักปักปะมะปักปัก
เทน้ำมันไหลเข้ามาในนี่ไหม นี่เป็นปัญหาเลย มานี่
ดาวกระจาย
เป็นร่อง น้ำมันก็ไหลไปบ่ได้เทน้ำมันไหลเข้ามาในนี่ไหม
ไปทำงานดาวกระจาย
นี่เป็นปัญหาเลย มานี่ เป็นร่องเลย น้ำมันก็ไหลไปบ่ได้
ไปทำงาน
<laughs>
ใจบ่ต้องฟังเพลง
ลงพระไปไหนอะ
เฮ็ดหยังกันนะลูก คือครับกันคือ
ดอกมันนี่ ดอกน้ำ ลูกบวชข้างล่าง
ครับ ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเลย ดีนะ บอกเขาเรื่อยๆนะ
ปูน ทรายยังบ่พอเลย ทรายใส่อีก ยังก็น้อยเดียวนี่ครึ่งกระสอบเลย เอาทรายอีกดิล่ะ เยอะแยะอยู่ ที่แล้วว่าเหลือกระสอบเดียว ใส่ทรายอีกรถนึง เดี๋ยวจื้อบื้อ
ฟังพูด
เออ ร่องนี่แตกหลาย นี่ร่องมันไม่กว้างหรอก ที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือให้มันพอ ถ้าไม่พอก็ งานไม่ลงนะ
เฮ้ย นี่ทำไมตัวนี้น่ารักจังอะเดี๋ยวครับผมขอแมวตัวนี้ได้ไหมครับ
โอ้ของมันก็จะอยู่ด้วยหรือเปล่า วิ่งมานี่เหมือนเดิมหมด
แมวกูจะน่ารักทุกตัวเลย
ด้วยปะ ไม่ปะ
น่ารักนะ
ไปยืนทำพุ่นที่ล่ะ เนี่ยเกียร์ไปสั้นที่ล่ะ
นั่น บอกว่าชื่อหมอนี่
เฮ็ดบ่ได้ผ่านบ่ผ่าน บ่ได้เด้อ เพิ่นน่ะบอกไปยังอยู่
โอ้
ได้มาพี่ดีเดี๋ยวพี่จัดซาดิสให้เลย มามามาพี่มาเดี๋ยวพี่จัดซาดิสให้
น้ำใส่อีกเว้ย
เนี่ย มาจะซาดิสให้ มา มา เดี๋ยวจะซาดิสให้ เอา อยากโดนซาดิสไม่ใช่เหรอ โดนซาดิสไม่ใช่เหรอ เออ มึงเห็นไหม ใครอ่ะ โดนซาดิสไม่ใช่เหรอ